กราบสวัสดี FC ทุกคนนะคะ
น้อย ครับ ของลูกพี่อ๋อเอาอะไร
ตอนนี้ก็เวลา
เขียนไว้ต่างหากอยู่ดิ
ใกล้จะเที่ยงละ เรามาทำงานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้บรรยากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวจะพาดูอาการของ ทีมงานแต่ละคน
มารวมเลยไม่เห็นเขียนเลยอ่ะ
เมื่อคืนจัดหนักไปหน่อย ดูนะคะ
อยู่ใน นั่น35หรือ36 36
เจ๊พักแล้ว
สภาพแต่ละคนมันเป็นยังไง
มันเป็นบอสสู
รถก็ไม่ยอมให้สตาร์ท ชิวๆใช่ไหม
ลมเย็นๆเรามานอนเล่นข้างสนาม
ลมเย็นเนาะแต่อากาศร้อน
อะไรถ่ายอะไร ถ่ายอะไร ถ่ายทูบไหม
ถ่ายวิดีโอ
โอ้
น่าสงสารเนาะดูอะ มีพี่ไนท์มานอนแบบตากแดดอย่างเงี้ย
ไปเลยไปเลย
เป็นยังไงโด้
กลางคืนอย่างห้าว
เช้ามาแทบร่วง
ตัวใหม่ครับคืนนี้แก้ตัวใหม่ฮะ
กลางคืนอย่างห้าวเช้ามายังไง แทบร่วง อากาศร้อนนะคะ ลมเย็นดีมากเลย แต่ว่า มันร้อน
เอาไป
นี่เราป้องกันตัวเองนะคะ ใส่ถุงแขน ใส่หมวก
ไปจ้ะกินข้าวจ้ะ
ก็ ไปกินข้าวค่ะ ไปกินข้าว กินได้ไหมนี่ กินข้าวได้ไหมนี่
ได้โอ้
<laughs>
ไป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 
ไปกินข้าวค่ะ
พักกันดิ
พักแล้วโอ้ยมันจะหมดเวลาพักแล้วเนี่ย
พักแล้ว
ใบขับขี่เต็มๆเลยนะเอาออก นี่ก็เอาใบขับขี่ออกดิ เอาสำเนาใบขับขี่ออก
อะไร
เอาสำเนาใบขับขี่
ทำไม
เอาออก หน่อย
เอามันขึ้นเห็นเนี่ย
เห็นแล้วเนาะ
เห็นได้เอาออกหมด
ว่าร้อนเหรอวะ
เออไม่ร้อนแต่
ร้อนตัวรถไม่ได้สตาร์ทเนาะ
เปิดแอร์
ร้อน
ท้องฟ้าสดใส
มองเห็นเรือไป
นั่นอยู่ในทะเลไม่ใช่
ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
จากนี้ เพียง
เช้ามานี่แบบว่าลืมตาแทบไม่ขึ้นอ่ะ
มองแค่ไปกิน
เอามือนอนค้ำกลางเลย
นะ
วันนี้กินสักลิตรหนึ่งก็พอนะอย่ากินเยอะ
โอ้ยยังจะเอาอีกนะ มีคนโทรมานี่ละ อะไรไม่รู้ มาแคมป์นะคะ มาที่แคมป์นะคะ แล้วเราก็จะโดนแซว
ไม่แถวหรอกไม่ใครรู้
ไปเยี่ยมญาติมาเมื่อคืน โดนญาติเลยเลี้ยงหนักไปหน่อย
ทั้งญาติเลี้ยงทั้งคนไปเยี่ยม็เลี้ยง
เข ดกับกินพิซซ่าไปอีกนานเลยนะเนี่ย ก็ตอนนี้เดี๋ยวมาพักทานข้าวนะคะ อยู่ที่แคมป์นะคะ ร้อน หัวฟูเลยนะ เปิดแอร์เป่าหัว พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ งาน ที่สนามนะคะ แต่วันนี้ยังไม่มีเคสเท่าไหร่นะคะ เลิกงานประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ใครอยากมาดูรถที่สนามแข่งก็เชิญได้ ก็คิดถึง FC ทุกคนนะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ดู ไลฟ์สไตล์การทำงานนะคะ เดี๋ยวก็จะพักทานข้าว เขาเอาข้าวมาแล้ว ข้าวกล่องนะคะ ข้าวกล่อง เดี๋ยวไปดูในแคมป์กันนะคะ ว่าเป็น ยังไง ชอบร้อน นั่งแช่แอร์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถอดรีเทนเนอร์ไว้ก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในแคมป์นะคะ พักทานข้าวเที่ยงนะ เอาอะไรกินอะไรจะเอาไปให้ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ ได้อะไรกินตะดุน
ข้าวผัด
ข้าวผัด
ดูข้าวผัด ข้าวกุนเชียง
โอ้น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวมาดูข้าวได้อะไร ข้าวไข่ต้ม อะไรหน่อไม้ นะคะทีมงานนะคะ มีแต่ผู้ชายนะคะ มีผู้หญิงอยู่คนเดียวนะคะ
อันนี้ไอ้ชูสนิง
โดกินข้าวไม่ได้
อันนี้ของผมอยู่นี่นี่ถ้าไปดู
เอาไปกินที่ไหนน่ะนะ อ๋ออะไร ข้าวผัด
ของผมเมื่อกี้เลยข้าวผัด
ข้าวผัด
เอ้ยพี่เอ้ยสบายนะพี่ หาเงินก่อน บางทีมันแก่ก็เงินมันตัวเลย
ไม่ได้กินข้าวเช้าด้วย เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะทุกคน
ไอ้คนที่ได้เมื่อเช้ามันเล่น3 รอบได้20,000ไปเลยหายเงียบเลย ไอ้เราก็รอมา
เล่นอะไร
บาทละ90
โอ้
มันแทงตาละ150ได้20,000นี้เลย
โอเคเดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะคะ
ตาหักเลย
หลังจากกินข้าวเสร็จ
โยนไม่ขึ้นเลย
เอาเมื่อกี้ยังเตะบอลอยู่เลย เอ้ยไม่ใช่เตะบอลเห็นมอไซค์ขับรถ
ซื้อโทษนี้
เอ้า
อันนี้ทีมอะไรกับทีมอะไรนี่
ว่าแต่มันถูกบอล
มาเยี่ยม
เฮ้ยไอ้เจ้าไปเจอเฮ้ย
มาลิปินเตอร์
มาแล้ว
โอ้ฟาวอะไรลูกมาชนกันฟาว โอ้
ซื้อกรรมการไงซื้อกรรมการ
ลูกมาชนกันฟาว
ซื้อกรรมการ เฮ้ยดูกรรมการเลยเดิน โอ้
โอ้โหร้อน รถจอดเลย วันนี้มาทำงานประมาณ35 คน นี่มาเห็นชุดตอนกลางคืนนี่เหมือนจะตื่นเหมือนกันนะเนี่ย ดูแขวนไว้แบบ
นี่เขาเปิดไฟอยู่ เปิดไฟเลย
ชุดทีมงาน Marshall BRIC ห้องครัวห้องน้ำห้องอาบน้ำ ใช่ไหมนี่ห้องอาบน้ำ ทำกันเองนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยอยากได้ป้อมแบบประมาณเนี้ยเลยอะ
อันนี้ก็500,000แล้วเนี่ย
500,000เนี่ยป้อมกู้ภัยอะทำอย่างเงี้ยโอเคเลยอะ
ร้อน
เนาะมันเป็น สันไทย โอเคค่ะคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย